ก็โอเคครับทำได้ตามเป้าหมายคือว่าเข้ารอบต่อไป นะครับ แล้วก็ ก็คราวต่อไปก็ต้องเน้นอย่างนี้ต่อไปนะครับ
ครับฝากบอกด้านแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะครับแฟนบอลแล้วก็แฟนคลับที่มาช่วยเชียร์นะครับ ทางทีมก็จะพยายามทำงานที่สุดนะครับ เพราะว่าปีแล้วเราเข้ารอบถึงรอบชิงด้วย ก็จะพยายามทำให้ไม่ต่ำปีแล้ว
ถือว่าวันนี้ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม
ก็โอเคครับก็ดีนะครับ แต่ก็ยังต้อง มุ่งในลีกด้วยต่อไปนะครับ
สภาพนักเตะฮะตอนนี้เป็นไงครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับ ตัวหลักๆก็ยังเจ็บอยู่หลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง rotation ตำแหน่งที่เหลือได้นะครับ
งาน
ก็ถือว่าโอเคครับ ในเรื่องการทำสกอร์ก็ถือว่าโอเคเลยนะทำได้ถึง7ประตูนะครับแต่ก็เสียดายที่ทำเสียประตูไป1ลูกนะครับแต่ภาพรวมถือว่าน่าพอใจครับผม
ด้านแฟนคลับครับ
แฟนคลับก็ขอบคุณมากครับที่สำหรับกลุ่มแฟนบอลที่วันนี้ถึงแม้ฝนจะตกนะฮะแล้วช่วงหลังฟอร์มทีมอาจจะไม่ได้สุดยอดนะครับแต่ก็ยังมีศรัทธาในทีม ยังคอยมาให้กำลังใจเราแบบนี้ฮะเราก็ขอบคุณมากๆครับ